ก็สวัสดีครับผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผม วันนี้อยู่กับฮีโร่ Empath นะครับสายแปลกแน่นอนแหวกทุกตำราเพราะว่าเป็นสายตีสาย carry นั่นเองนะครับแล้วก็ วันนี้อยู่กับ rank 1,600 1,700นะนี่ไม่ได้เอาแบบมาเล่น1,300 1,400เอา content นะฮะเล่น rank ก็ประมาณหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวรอเข้าสู่เกมนะฮะ ฮีโร่ก็ดาวประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูฮีโร่ก่อนนะฮะ เกมนี้ก็ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับฝ่ายซ้ายนะเป็นเดโวฟินโง่ๆนะครับอาบาดอนเพอร์แล้วก็ลิงนะ ไฟโนไฟเล่ามีล่านะครับมี Empath เลบานอร์ เดอะชิปเปอร์นะครับแล้วก็เจลาอ่ะไอ้นี่เมจิกนี่หว่า <laughs> อะไรเจอเกมนี้มีเมจิกเฉยนะฮะแต่ตานี้น่าจะไม่ได้ใช้แสงนะครับ Empath แย่งแสงไปหมด นะแล้วก็มีเจลาน่าจะมาด้วยกันคู่ล่างนะครับโอเค ก็รอเข้าสู่เกมแป๊บหนึ่งนะครับผม คือเล่นสายตี แบบ เขาเรียกอะไรว่าคิวนาม carry อ่ะแต่แบบไม่ได้ออก Codex มาสิงเรวานอแล้ว ก็แบบ
This is a rich water.
รอฉีดอย่างนั้นก็ไม่เอานะ
By the Emerald's power,
คือเล่นสายตี แบบตีเลยอ่ะตีแบบออกของตีเหมือนฟรินอะไรเงี้ย
I will serve you.
จะเล่นได้ยังไงนะครับเพราะว่าด้วยตัว ulti มันต้องสิงคนอื่นถ้ามันจะเล่นตีหมายความว่ามันต้องไม่สิงใครถูกปะมันก็จะเสีย ulti ไปเลยนะครับ ประมาณเนี้ย โอ้ก็โอ้โหแบบเหมือนเสีย skill ไปฟรีนะฮะถ้าเล่น Codex มา ขี่หลัง carry รอฉีดอันนั้นอาจจะ แบบพอเห็นบ้างอะไรเงี้ย
Healing has come to this place.
แต่นี้ตีเลย แน่นอนว่า skill มัน ไม่ได้มีความสามารถในการตีโหดหรือตีแรงเลยนะครับ
It is time to bring an end to this madness.
มาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปเล่นด้วย4เจลาตาน่าโอเค
Order will return.
มาเจอฟินนะฮะมาถึงเปิดก่อนเลยนะฮะ skill 1ไล่ไปก่อนนะครับนี่ครับดึงให้กระตุก กระตันเอ้ย stun อะไรกระตุกก็ได้นะแล้วแต่จะเรียก skill 1ก็คือกดใส่เป้าหมายนะครับถ้าเราดึงให้มันห่างมัน จะ stun
Healing has come to this.
ถ้าเชื่อมต่อมันก็มี damage แล้วเราก็ดูดเลือดด้วยนะครับนี่ดึงให้ stun ครับไล่ตีต่อครับเจลาใส่โล่ให้ฮะ ตีเข้าไป ไปไหนไปไหนดาฟิน skill 1มาพอดี ทีเดียวแล้ว
I was sent to correct damage.
เรียบร้อยครับโอ้โห first blood นะ ครับเป็นของเอ็มพาร์
You're not even a stain.
เจลาว่าไงเจลาอ้าวชิบหายเสร็จเดโวเฉยฮะ
Is a rich. How can you be so selfish?
มาสู้เลย ผีชีพเรามั่งหนีก็ไม่รอดอยู่ดีกดแอปเปิลสวนอ้าวได้ kill เฉยนะครับแต่โดนฟรินนะไม่น่ารอดนะครับเอาไงวิ่งไวเท่ากัน
Making the world better by destroying everything is not making the world better.
แต่ ว่ามานับ 1นำนะครับน่าจะรอ ผู้ดาวแล้วน่าจะตายเรียบร้อย เสียงผมใช่ไหมล่าอะไรคุยอะไรกันไม่รู้นะครับเมจิกเล่นกลางเป็นชิปเปอร์ ล่างเราอยู่กับเจลานะน่าจะมากับด้วยกันกับเจลานะเมจิก แต่ตอนนี้โฟกัสเอ็มพานะครับไม่ดูแล้วไม่จงไม่จิกนี่ <laughs> เอามาต่อ
I can't stand idle while you destroy the very ground you stand on.
มีคนบอกว่าเด็กข้างไข่แต่วิจารณ์ไม่ได้ไม่ใช่ เชื่อไหมมันยังไม่เคยมาคอมเมนต์หรือแบบผมยังไม่เคยคุยกับมันเลยนะไอ้เมจิกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดูช่องเรานะมันจะเป็นเล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันเล่นในนี่ดีมันเล่นแบบว่าแลกหมัดแลกหมัดอ่ะ
How can you be so selfish?
โหแล้วน่าจะไม่รอดนะครับอยู่ 3-4 ตัว3 ตัวครับเจลาใส่โล่ให้ครับแล้วตีฟิน
Battle.
ตุย ได้ไหมโอ้โหตายครับเจลาก็ตายด้วยทรงนี้ สู้โอ้โห เจลาบอกเอากูมาทำอะไรเนี่ ย
Can't stand idle while you destroy the very ground you stand on.
<laughs> แม่งเอ้ ยเอาดีๆดีๆไม่เจบอกกูปวดหัวแล้วเอาละเอาแล้วตอนนี้
For the Isle of Argentia.
แบกไหวไหมครับชิปเปอร์ <laughs> มีทำการฆ่าตัวตุยไปครับของเดโว ถึงไหนละเวลาเล่นอ่ะสมมติว่า มันจังหวะ 50-50 อ่ะบางคนเรียกถอยเงี้ยแบบว่าได้คิวแล้วตายถอยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่มันถ้าไม่ได้คิวแล้วตายมันเอานะ <laughs> ก็เลยแบบคนดูชอบอะไรเงี้ยส่วนหนึ่ง มาตอนนี้ช่างมันนะครับผม เจอพี่เอ็มสายแคร์
This is a waste battle.
มาครับปิดทางไว้ก่อนไล่ตีอยู่นะฮะไปไหน ดึงน่ะดึงให้สตันแล้ว อีเดียวได้ฟินเฉยครับ
I was sent to correct damage. You're not even a saint.
มาช่วยนะแต่ว่าไม่ทันนะครับผลักกระเด็นออกไปก่อน เอาเป็นเพชรแดงนะครับ
Healing has come to this place.
แล้วก็ไอ้มือตีพิษ
How can you be so selfish?
ผมยังมองไม่ออกเลยมันจะเล่นยังไงวะสายตี skill ก็ไม่ได้มีอะไรเอื้อหรือเปล่า skill หนึ่งก็อธิบายไปแล้วนะครับคือกดใส่เป้าหมายเนาะดึงให้ stun skill สองสร้างกำแพงนะครับ
Forward.
เอากำแพงปิดทางไว้ แล้วก็ตีอย่างงี้เหรอ
Can't stand idle while you destroy the very ground you stand on.
โดนผลักครับว่า ไงฟิน ฟินไปไหนฟิน นี่ครับดึงให้ stun นะครับ แล้วตีไปเรื่อยๆครับเบาแต่ก็ได้อยู่เพื่อนตายแล้วเรียบร้อยแล้วลิงมาเอ้าดิโวดึงโหขอบใจมาก <laughs> โอ้ไม่งั้นโดนลิงล่อแน่ครับโอ้ปิดทางไว้ครับอู้แล้วกำแพงหมดพอดีลิงมาได้ rune haste ครับ
Your warmongering stops now.
skill หนึ่งสวนไปก่อนนะครับพยายามจูครับเจอ combo แล้วไม่รอดครับผม ไอ้เอ้ามันเกิดไวอย่างวะเอาเวลสี่
Healing has
เวลสี่3 วิเกิดแล้ว อ๋อมันมีเพชรแดงหรือเปล่า ว่ะแม่งเหมือนไม่ตุยเลยอะ
How can you be so selfish?
ตายมาแม่งแบบมาแล้ว <laughs> มาเร็วเคียมเร็วอะ
Forward.
มานี่มาชิปเปอร์เอาวามาแล้วมาแล้ว แต่ว่าตายอ่ะโอ เค
Is your planet a joke to you?
ต้นเกมครับอัพ1นำตามด้วย2นะ ulti ก็คือสิง
Healing has come to this place.
เขาเรียกว่าอะไรวะสิงเพื่อนร่วมทีมนะครับได้ damage กับความเร็วในการโจมตีนี่รู้อยู่แล้ว
I can't stand idle while you destroy the very ground you stand on.
ส่วน3เป็น passive ตัวนะครับเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต แก่ตัวละครพันธมิตร ก็นั่นแหละมันคือ sup อะ
For the Isle of Argentia.
sup เลยอะไม่ได้มีแบบว่า damage อะไรเลยหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่ช่วยให้การตีแรงหรือไวเลยนะครับช่วยได้แต่แบบเพื่อนที่เรา
Your warmongering stops now.
สิง มันจะไปเล่นยังไงได้ damage แบบก็มีจาก skill 1 skill 2แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
Order return here.
ปิดกำแพงก็มี damage อยู่ skill 1ก็มีอยู่นะครับ
Is your planet a joke to you?
มายังไงฟิน
Forward.
ฟินไม่กล้า <laughs> ฟินกลัวแล้ว skill 1สมมุติว่าถ้าไม่เดิน ออก
For the Isle of Argentia.
จน skill 1 ห่างเนี่ยมันก็ไม่ตันนะแต่ว่ามันจะโดน damage เรื่อยๆนะครับก็เลือกเอา จะวิ่งหนีให้ตันหรือว่าแบบยิงสู้ไปเลยผมเป็นฟินผมไม่เดินหนีให้แม่งหลุดตันหรอกยิงสู้แม่งเลย ถ้าแบบกลางเกมท้ายเกมอะนะ
Healing has come to this place.
เอาโดนผลัก เดโวมาครับ เอาฟินพู slow ไปแล้วฮะปิดทางเอ้าเดโวโดนดึงติดเพอ เอ็มพา skill ใส่เพอครับเพอ slow นี่จะลาฮิวให้เอ้ากลับไปสวนเอ้ยไปไหน มา ไปไหนเพอปิดทางสวยทีเดียวโอ้โหเก็บเพอไปได้ครับว่าไงฟินเอ้ยฟินวิ่งอะดูดิฟินวิ่งอะโอ้โห skill 1ต้นเกมแรงอยู่ใช้ได้ไปไหนฟิน
Healing has come to this place.
ไปไหนฟินโอ้โห ไอ้เหี้ยโดน sup ไล่ฆ่าอย่างบ้า คลั่งครับ
Stand idle while you destroy the very ground you stand on.
ฟินกูเสียลายเลยเอาเดโวไงเดโว เซอร์ผักช่วยครับติดตันแล้วเอ็มผ่านมาตีต่อฮะ เจลาใส่โล่ให้ครับเอ้ยทีเดียวโดนเดโวดึงโอ้โหได้อยู่ครับกลางกำแพงไปนะฮะได้คิวอยู่โอ้โหยังดูฮะ
For the Isle of Argentia.
อ่ะเมจิกูมาแล้วเมจิกูบอกว่าไม่ได้เฉิดฉายเลยตานี้ ครับรอช่วย เพื่อนอยู่ฮะ
This is a risky battle.
นี่ฮะ ยิงไปโอ้โหเจอเพอผัก ulti เหมือนเดิมอุ้ยโดนลิง combo หายเลยนะครับ เอ็มผ่านมาปิดทาง ตีฟรินอยู่เหมือนเดิมครับเรียบร้อยฮะเก็บฟรินไม่ได้ลิงไปไหนครับดึงซิลซานนะครับไล่ตีต่อฮะ ลิงโดดสวนแล้วเดโวมาเจอกันครับเจลาใส่โล่ให้ฮะแต่ว่าลิงยังตีอยู่ แล้วกำแพงมาโอ้โหแล้วโดนดึงครับโอ้โห
Is your
เจลาว่าไงเจลาให้คีปตีตายครับ เรียบร้อย
For the Isle of Argentia.
พอออกไปมีโอกาสโดน โอ้โหมันจัดว่าแมนนี้ ข้างบนไม่มีบทเลย <laughs> เลยมันน้องบอกมึงจะบวกกันเยอะสิวะเดี๋ยวข้างล่างแม่งเกิด เป็นคิว2ตาย5เดี๋ยวโว 6 6 ตาย 3นะ
Healing has come to this place.
ครับเอ็มพาคิว8แต่ว่าตาย5นะเวลา04ไม่ว่าการ support นะครับ นะ sup ใน sup เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Forward.
sup ให้ sup sup ให้ sup
Your warmongering stops now.
มีแต่ sup ให้ carry ใช่ไหม อันนี้ sup เลี้ยง sup นะครับผม เป็นบอกไม่กลัวท้ายเกมก็วัดเวท ได้อ่ะมาเถอะ
Order will return here.
<laughs> ยังไงท้ายเกมก็ วัดเวทกับฟินไม่ ไหวอ่ะ
How can you be so selfish?
เดี๋ยวมานอกูมาแล้ว แน่นอนว่าเล่นทรงนี้ก็ ulti ไม่ต้องอัพแล้วล่ะไม่ต้องสิงใครแล้ว
Healing has come to
สิงตัวเองได้สิงไปแล้ว <laughs> แทบจะสิงตัวเองแล้วไอ้ห่า
One of your structures is under attack.
โอ้แม่งเล่นดุอยู่นะ มา
Have you no shame?
แบบแม่งไล่ตีรัวๆไปไหนครับเจลาเข้าไดป้อมมาแล้วเอ้ยระวังนะเจลาฮิวไว้โอ้โหแรงอยู่ครับแล้วเอ็มพลาดมาตีสวยเกมเพอไปได้ครับแล้วฟริน
For the Isle of Argentia.
เรียบร้อย ไม่รอด ข้างบนเพื่อ นดันอยู่ครับ
One of your structures is under attack.
ฝั่งตรงข้าม เตวูมา นายออกดาบ เบิร์นนะครับนูไฟเบดแผ่น
Is your planet a joke to you?
นี้ล่าสุดโดน nerf แต่นี้น่าจะยังไม่ได้อัพนะอีเมนเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟังอีกที คือนูไฟเบดโดน nerf แต่แผ่นเนี้ยแต่เกมเนี้ยยังนั่นแหละประมาณนี้นะ เอามาเดบานอสวย ชิปเปอร์ได้ครับลิงมามี double ด้วยครับชิปเปอร์เก็บ2อ่ะโอ้โหจะเจอลิงโดดไปโดดมาครับเรียบร้อยครับผม ไปครับปิดทางเพอเจลาฮิวโคตรแรงครับแล้วเอ็มผ่านเก็บไป 2
Your planet a joke to you?
อุ้ยสกอร์17 เท่าครับตอนนี้
No one is greater than the sum of the lands they came from.
อัพเป็น1กับ 2ครับ 3 4ไม่อัพเลยอัพแค่กำแพงครับกับ skill 1แม่งก็ได้คิวของมันนะมันก็แบบ มันก็ตีเรื่อยๆอ่ะซึ่ง skill มันก็ ไม่ได้เอาไว้ใช้ลาดได้อ่ะอย่างอติวิเลมันเอาไว้ลาดได้ใช่ไหมแต่1 2อ่ะมันไม่ได้แบบเป็น skill ที่ ลาดได้เลยอ่ะก็คือเรื่อยๆอ่ะ มาครับแล้วอัพ 3 มาเลยครับตอนนี้
Is your planet a joke to you?
ฟินซูไม่ก่อนนะครับ พี่ดอพี่ดอหลังแข็ง โอ้ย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 เจลาเจลาเอ้าเจลา ตายครับผม โอ้โหดอนสลัดขนมีเพชรแดงครับ
No shame?
ตีมาโอ้โหเก็บอามาดอนไม่ได้อยู่นะครับแต่เลบานอร์โดนฟริน
Under attack.
เอาสู้เหรอนี่ครับปิดทางไปก่อนเฮ้ยสู้อ่ะสู้อ่ะอุ้ยดึงกระตันครับดึงซันแล้วทีเดียวโอ้โหเฮีย มือใครวะเนี่ย
I shall make this world whole.
มึงสลับไอ้ นี่กับเมจิเล่นหรือเปล่า มึงสลับไอดีเล่นกันหรือเปล่าวะโอ้โหไม่ยังดุไอ้เฮียดูกับเมจิกอีกดานี้ โอ้โหออกไปนูไฟเบดนะผม ไอ้เฮียมึงไข่วะเนี่ย แม่งเอ้ยนี่อ่ะ เต็มเม็ดครับเดโว
For the Isle of Argentia.
นี่ครับเนินไปก่อน โดนลิงล่อแล้ว ลิงคอมโบมา เอ็มผ่านมาช่วยฮะลิงโดนซานะครับผมไล่ตีอยู่ฮะแต่ชีเปอร์ได้ไปครับปิดทางเพอโดนหนีครับ มาหนูเฟยมาแล้วเปิร์ก
Healing has come to
ทีเดียวอู้แล้วชีเปอร์เอาไปแย่ครับจังหวะนี้เก็บไป3เป็นนูไฟเบดเวล2ครับสนับนูไฟเบดเวล2เป็นสู้เขาเว้ยกลัวอะไรวะซัพพอร์ตนะ ไป
This is a risky battle.
ท้ายเกมเจอกัน ท้ายเกม1-1หน้าคองได้ฟินบอก <laughs> มา <coughs> ใจเอ๋เจอฟินนะครับเจลาใส่โล่ให้ก่อนนะครับเรียบร้อยฮะเดโวดึงมาครับแล้วโดนกาดครับโอ้โหมาเจลาตีช่วยนะครับดึงซานเดโวตีสวยเก็บเดโวไปได้แล้วพี่ดอนมาครับไงหามุมสูงบน โอ้โห ได้ไหมทำอะไรไม่ได้ครับ คือระยะตีมันก็ประมาณเท่าไหร่ วะ 600หน่วย
This is a risky battle.
ระยะโจมตี600ก็ไกลนะครับไกลไกลไกล ตัวตีไกลเหมือนกันแต่ว่าระยะไม่เท่ากันของมูนนี่สั้นมากเลยของมูนนี่ 300-400 ฟิน นี่โคตรไกลเลยไหมฟินแม่งแบบ
For the Isle of Argentia.
เท่าไหร่700ได้ไหม
No one is greater than
บวก skill มันอะเดี๋ยวดูให้ นะครับ
the land they came
ฟิน 700นะฮะอันนี้600ก็ถือว่าไกลอยู่นะ
to you?
ระยะตีเอ็มพานะครับนี่ ปิดท้าเอ้าโดนในโวกัด
Come to
แล้วเพื่อนนี่เจลาซับช่วยนะใส่ลงใส่โล่มีฮิวให้เก็บเดโวไปได้ครับปิดทางไปก่อน ตอนนี้ก็อัพ ulti มานะครับนึกว่าจะอัพแซก
I can't stand idle
ulti มา สิงเปล่า
Destroyed a Legion tower.
while you destroy the very ground you stand on.
อ้าว เพอเรียบร้อยครับเพอเซจิเฟอร์ ไปไหนครับดึงสตัน เฮ้ยสิงช่วยเพื่อนเปล่า ไม่สิงไม่สิงจะตีสิงเสิงอะไรไม่สนนะครับโอ้โหเก็บลิงไว้ได้ยังไงเอาใครดีเอาฟินเรือมาดอน
Your warmongering stops now.
ครับตีฟินนะแรงอยู่เหมือนกันครับปิดทางแล้วฟินไปไหนดึงสตันทีเดียว หาไม่เจอหรอครับเดินไปตีใกล้ๆนะครับน่าจะ dark map ถ้าไม่ dark คงตีไปแล้วนะครับโอ้โห
Healing has come to this place.
บอกแล้วกูไม่สิงไม่จะตีแล้วไปดูไฟ เบดเวล3 มา
Is your planet a joke to you?
เมจิเรียกเอ็มฮาร์ดกินทั้งหมดจะขอกินน้ำแป๊บนึง
This is a risky battle.
เจลาใส่โล่ให้นะครับ แล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหเจลาแตกไปก่อนนะครับ
Destroy the
เปิร์ครับแล้วไล่ตีเดโบอยู่ แล้วลาเกินไหมหนึ่งชีวิตโอ้โหได้เดโบอยู่นะครับแต่เพื่อนเสียไป2แล้ว มันถึงยุคของมันแล้วเหรอวะดอนบอก <laughs> ถึงยุค Empath carry แล้วเหรอ ไปไหนลิงอ้าวลิงโดนนะฮะเมจิกุตุยโอ้โห
Warmongering. This is a risky battle.
เอาดิเฮียเพื่อนตายหมดแล้ว4ตัว มันถึงยุค carry ตัวใหม่แล้ว
Stay in isolation
เฮ้ยเพออ้าวปีทางตีเรียบร้อยครับโอ้โห
when I was sent to correct dementia. You're not my stain.
เฮ้ยมึงเห็นได้ไงวะอ๋ออยู่มันอยู่เนินอันนี้มีวอร์ด
One of your structures is under attack.
โดนนะมึง โดนนะเอาเป็นดาบแดงครับผม ยุคอะไรวะเพื่อน <laughs> จักรพรรดิคนใหม่ไง
Can't stand
จักรพรรดิคนใหม่โอ้โหอย่างไงฮะ
I will destroy the very ground you
เอาจ่าดาวิดอนโดนเบิร์นมานาพยายามไปตีด้านหน้านะครับ
This is a risky battle.
มาไปไหนดอน ดอนดอนโอ้โหเก็บ4จังหวะนี้ มันหมดยุคแล้วสินะ
It is time to bring an end to this night.
ถือ กำเนิด carry ตัวใหม่ครับ Empath
One of your structures is under attack.
มา
For the Isle of Argent.
ถึงยุคใหม่ได้น้อง <laughs> ดูดิ โอ้28 ต่อ 33 Empath ล่อ22ฮะ ตัวกูโหดนี่เล่นตามกันได้นะ <laughs> เล่นตามกันได้นะอย่านะใครเล่นเอาไปเล่นตามตี มือแตกเลย
Healing has come to this.
แม่งเฮี้ยว่ะโนแม่โคเด็กสเกลโคเด็กอีก Empath สายตีบอกว่าเลวร้ายกว่าสเกลโคเด็กเยอะ
Planet a joke to you?
<laughs> เพราะว่ามันเล่นยากเว้ย ที่หายมันไม่ได้ skill ไม่ได้ส่งเสริมในการตีเลย
This is a risk.
อันตีเสียฟรีด้วย อย่านะอย่าไม่ได้จะคิดนะทุกคน <laughs> ไอเจลาโอ้โดนฮะเจลากูยังอยู่โอเคมาเจอเพอผากครับ ชีเปอร์มาอยู่เหมือนกัน ยังไงฟินเปิร์กฟินครับตีอยู่เรียบร้อยครับโอ้โหเก็บฟินไม่ได้ แล้วไปไหนไอ้ยะสิงแล้วเว้ยน้ำตาจะไหล สิงละสิงละ สิงทำไมอ่ะ ไปไหนอ่ะอ๋อ สิงไปด้วยเฉยอ๋อสิงกลับบ้านโอเคไม่จะได้เปลืองวาร์ปนะในว่าสิงไป ไหน
For the Isle of Argentia.
สมมติถ้ามีด็อกเตอร์ในทีมแล้วมาสิงด็อกเตอร์พอด็อกเตอร์ diff ไปแม่งลงไปตีนี่ฮาเลยนะ <laughs> แบบสิงเพื่อแบบขอไปด้วยอ่ะอะไรเงี้ย แบบสิงเร็วน้องเฮ้ยเร็วน้องเปิดดิสิงก็ลงมาตีอย่างเงี้ยฮาเลย
Healing has come to this place.
<laughs> โดนแล้วฝั่งห้ามวอร์ดเยอะอยู่นะครับ กดเห็นมา เรามีการติ๊กตรงกลางนี่ครับผม
For the Isle of Argentia.
จ้าโดนก่อนแล้ว จิปเปอร์ครับแล้วดึง stun ช่วยครับ อันตีสวนโอ้โหได้อยู่อะเดโวตายแต่ไม่รอดเหมือนกันนะครับเจอลิงหินระเบิด ไปไหนครับปิดทางไปก่อนทาง นี้
Whither will we turn?
เจอพี่ดอหลังแข็งพี่ดอนว่าไงอุ้ยโอ้โหไม่น่ารอดครับเจรามาครับเจรา skill ช่วยฮะ แต่ตีอยู่ครับตีเข้าไปสวยเก็บฟินไม่ได้ไปไหนลิง เจอเปิร์ครับ
For the Isle of Argentia.
ไล่ตีอยู่ครับลิงโอ้โหอิมเอ็มหาดอิมไอ้เหี้ย โอ้โหเอ็มหาดอิมอ่ะ แล้วไม่ได้เอาโคเด็กมาล้านะตีเองนะ โอ้โหแล้วเอาไปแยก
Making the world better by destroying everything is not making the world better.
ล่างนะครับ คือเอ็มหาดมากับเจราหรือเปล่าบอกมาตรงๆ ไอเอ็มหาดไอเจราไม่ได้มากับไอ จิปเปอร์หรอก
Is your planet a joke to you?
ไอเหี้ยมากับเอ็มหาด ชัวร์ เพราะเราบอกว่าตอนนี้มันเล่นได้ประมาณนี้ก็เจราซับให้ด้วยนะครับ เจราช่วยไปเยอะมากนะครับผม ป้าบเลยนอโดนซูมโดนดึงให้เรียบร้อยพี่นอ โอ้โหช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วว่าไงครับนี่แยกล่างไปก่อน ไปไหนมาดีดอนโอ้โหด อนมานาหมด
By the Emerald's power,
เพอกลางอาณาเขต ทำไมครับ
I will serve you.
ไล่ตีในโดมเพอเลยครับแล้วเปิร์กฮะไล่อยู่ชิปเปอร์โอ้โหชิปเปอร์ยิงจรวดได้คิวไปฮะเจราตีให้ครับไล่ฟินดึงกระตุกปิดทางฟินว่าไงฟินโอ้โหฟิน นั่นฟินกูนะเฮ้ยโอ้โหมาว่ะลิงตีว่าไงครับตีต่อครับเพอตีหมดเพอว่าไงเพอโอ้โหเรียบร้อยครับไปไหนไปดอนดึงตัน ชิปเปอร์ไปแดกก่อนนะครับโอ้โหยังอิมอยู่ฮะตอนนี้ ไปไหนครับบาแหลกว่าเพื่อน โอ้ยปั๊มน้อยยังไม่แตกเลยครับ
This is a
แล้วเปิร์กเดโวครับตีต่อครับโอ้โหได้อยู่เก็บเดโวไปได้นะฮะแล้วก็สิงเจลาไปก่อน <laughs> เจลาจะตาย ว้าวกลับ ไปก่อนนะ <laughs> เรียบร้อยอ้าวลาฟินซูมแล้วจึงเรียบร้อย ลิงรอครับผม เกิดอีกหนึ่งชีวิตลิงคอมโบรอเลย ออกได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับเสร็จฟิน เอาเมจิกกูล่วงเหรอเนี่ยโอ้โหเมจิกกูตุย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เต็มหายกูรอด ปะ ไป โอ้โห18 นาที 27 คิวครับโอ้โห
This is a risky battle.
ลูนเฮด มาตอนนี้มีนูไฟเบรกกับแยกล่างนะครับ โอ้โหมีออกกระทาทรายครับคือแต่ผลักไปอุ้ยเดโวดึงช่วยป้าบทีเดียวแล้วเดินกลับมาทำไม เดินไปก็ดีอยู่แล้ว กลับมาโดนเลย มา พี่ดอนหลังแข็งหรอได้ข่าวว่าหลังแข็งหรอแข็งจริงไหมทีเดียวปิดทาง ได้ไหมโอ้โหเจลาได้ครับเอาแบ่งมันไปบ้างเจลาคิวแรกวะเนี่ยอุ้ยนั่นไงเจลาคิวแรกไอ้เหี้ย ตัวแรกให้มันไป
For the Isle of Argentia.
ตีป้อมไหมครับมาเดวเปรี้ยวด้วยนะนี
Your warmongering stops now.
่ เปรี้ยวด้วยเปรี้ยวด้วยไม่กลัวโดนดงโดนดึงด้วย ยืนหลังคีย์ไปครับจะได้ไม่โดนดึง ลิงมาครับโดดแล้วโดนดึงไปก่อนนะชิปเปอร์ตีสวนมาครับแล้วตายครับผมโดนกัด แล้วตีเดโวมาครับได้คิว
I was sent to correct things. You're not even
โอ้โห ตอนนี้เมจิกูไม่ได้เชิญเลยเอ็มพากูเชิญแทน แล้วใครวอร์ดอย่างนั้นวะนะฮะ
Wonder
อ๋อลิงมั่งวอร์ดโดดไอ้นี่มั้ง วอร์ดโดดวาน วอร์ดไว้โดดแน่งไงอำเภอ30ไปแล้วฮะ แล้วโดนซูมลิงโดดต่อแล้วเจลากูล่วงแล้วสวยแล้วเวลากูไปด้วย <laughs> กูไปด้วยลาพากูหนีที เลมานอมาช่วยฮะจังหวะนี้ ลาไงลาลงเปล่า ลงเปล่า อ้าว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 ล่วงเรียบร้อยตีสู้มาแยกล่างสู้ฮะเอาฟินก่อนนะผมแล้วหนีก่อนนะเดโวมากัดแล้วตายครับปิดตำนานโอ้โห เฮ้ย ตอนปิดตำนานวะ อ่ะรอเกิดแป๊บหนึ่งครับ มาเกิดมาแล้วครับออกเป็นมือสายฟ้า เอาละครับแต่ตรงนี้มีปาเดนนะฮะมาแล้วแครี่กำลังมา ปิดทางให้ครับตีลิงโอ้โหโคตรแรงว่ะ มีมือสายฟ้านะครับโอ้โหโดนเรียบร้อยเจลาตุยอ่ะชิปเปอร์เข้าไปในคลองครับเอ้าชิปเปอร์สายตีเหมือนกันเว้ย เป็นนูไฟเอ้ยนี่ไม่หนีหนี <laughs> ความหนีเจอจรวดไปชุดหนึ่ง
How can you be so selfish?
นะฮะออกนูไฟเบดออกไอ้ดาบแดงเหมือนกันครับเล่นเป็นสายตีเหมือนกัน ไม่เล่นสาย skill อ่ะ แล้วไล่ฟินนี่ว่า ครับปิดทางไปนะแต่ว่าปิดไม่ถึง
How could I stay in isolation when everything we've worked for is on the line to collapse?
ฟินแม่ง เปิร์กสวนนะ ครับ ไปไหนฟินนี่โดนนะครับดึง stun ก่อนไปไหนฟินฟินมาดิวัดเวท1 1 1 1โอ้โห อ๋อ1 1 1 1ฟินโดนเอ็มพา กูจะรู้ว่าไอ้เหี้ย ฟินกูโดนเอ็มผ่านล่อซะแล้ว
Structures is under attack.
เอาเป็นดูดดำนะครับ โอแมนนี้ไม่รู้จะตัดไฮ
Making the world better by destroying everything is not making the world better.
ไลท์ยังไงเลย เพราะว่าเชื่อไหม 22 นาทีผมยังไม่ได้หยุดพูดเลยก็คือแม่งไม่ได้หยุดบวกเลยอะมาตั้งแต่วีแรกโดนจน 22 นาทีอะทั้งหมดนั่นคือไฮไลท์อะเพราะว่าแม่งบวกตลอดอะมันมีการ kill มีการ assist ตลอดเลยอะ ลากูพีชีไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไฮไลท์ยังไงเลยแมตช์นี้ นะครับเพราะว่ามันยังไม่หยุดบวกเลยมีช่วงตายนาทีเดียวเท่านั้นเอง ที่เหลือนี่แบบว่า
Your
ไฮไลท์คือตัวเต็มเลยอะ
nonsense stops now.
มาเอาของครับผม ก็22 นาทีล่อ32 kill แล้วอะ โอ้ชิปเปอร์มาอยู่เหมือนกันนะครับ16ที่เหลือคนละ1
War has been slain.
คอง
How can you be so selfish?
ถือไป ไอ้เรวนอ ตอนนี้ก็มีนูไฟเบรกนะครับแยกล่างมือสายฟ้า ดูดเลือดนะครับแล้วก็สนับ นะก็
Order will return.
จะเป็นอะไรต่อนะก็ไอ้นี่ล็อกไว้แล้วล่ะมงกุฎสายฟ้าดูดใหญ่ สนับเป็นอะไรนี่แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะวิงโบหรือเปล่าหรือว่าเพิ่ม damage จอเกราะ หรือฮาคอนอะไรอย่างงี้ ไอสายอินชอบออก ฮาคอนตีไง
For the Isle of Argentia.
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปครับเอาป้อมก่อนดีกว่าครับ แล้วพี่ดอมาพี่ดอฟินซูม
While you destroy the very ground you stand on.
ตีต่อครับ แล้ว
Order
ไปไหนโอ้โหดูดิไอ้ดอกสุดท้ายด้วยโบดึงช่วยแม่งไปโดนตายพอดีแล้วเรบานอกูล่วงไปแล้วผมเจลาตีช่วยฮะ
By the Emerald's power,
ไปไหนครับตี อยู่
I will serve you.
มาเรบานอโอ้เรบานอโดนแล้วเรบานอตีสวยโอ้โหได้เพยฮะ3 4 3 5ไปแล้วโอ้โหเก็บ3บอลนี้เปิร์กฟินนะผมแล้วทีเดียวครับโอ้โห ชิปเปอร์คิวไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้สิงหลบหรอสิงหลบเดโวหรอ นี่ลาไม่อยู่อะเนี่ย เอาเป็นมงกุฎสายฟ้านะครับ ประกอบร่างและไอสัตว์บาดีนี่
Have you no shame?
เอา ลงเลย
A Legion barracks has been destroyed.
ถึงงานไวซะด้วย
Barracks has been destroyed.
ไอ้เหี้ยลงตั้งแต่ไม่ถึงโบอ่ะ ถึงอ่ะไม่หลอกกูอ่ะ กูจะไปแต่ พี่อะไรบอกไอ้เบกี้มึงไปตายคนเดียวเลย
Healing has come.
โดดลงอย่างไว อยู่ทำไมอ่ะ มาเด โอ้ยโอ้โหโดนว่ะรอบนี้ไม่น่ารอดโอ้โหมา มีเจลาใส่โล่ให้ฮะตีเพออยู่ครับเรียบร้อยครับผมมา
By the Emerald's power,
เฟ้นมาดิวัดเวทโอ้โห แม่งเยอะว่ะ
I will serve you.
ฟินซูมในโวดึงฮะแล้วตายครับผม เอาแล้ว เฮ้ยผมว่ารีบจบดีกว่าเดี๋ยวมันจะตลกไม่ออกอะ พอสมมติว่าถ้าฟินมีของเหมือน Empath แล้วยืนสู้กันเนี่ยยังไงก็โดนฟินแน่นอนนะครับ ไม่ชนะฟินแน่ ก็ของมันนามันเลยโหดนะ แต่ว่าเกิดมาก็เงินเท่ากันของเท่ากันนะครับทุกคนก็รู้อยู่โอเคครับเดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึง มาเกิดมาแล้ว โอเคครับอ้าวเจลากูตุย โอ้โหเอาเป็นจอกรอนะครับเอาสนามออกเป็นจอกรอ แล้วแยกล่างมาตีครับฟินซูมลิงคอมโบ นี่แล้วไปไหนฮะสิงชีเปอร์แล้วได้คิว2ตัวเอ้าได้คิวเฉยครับร่างปลอมได้คิวเหรอ โอ้โห มาครับสิงเพื่อนหนีเฉยครับแล้วปิดทางมาดอนไปดอนบอกโดนี่ครับโอ้โหเก็บสาวบอนี้ โอ้อะไรวะ เอาจัดนะครับจอก่อเวล3เรามาส่ง39ไปแล้ว
Greater
พี่จีบอกว่าอะไรเนี่ยอมาลาโยนเกมไม่มาออหรือให้ความร่วมมือกับเพื่อนเพื่อนบอกให้มาเล่นด้วยมาออมาลาก็ไม่มาไปดันแต่เลนบนทุกช่วงเวลาตั้งแต่10 นาทีเป็นต้นไปนี่บอกลาไม่มาเล่นกับเพื่อนนะครับ นึกว่าอะไรไล่ยาวเชียว นึกว่าส่วนบทคาถาอะไรอยู่อ้าวที่หายโดนกัดเฮ้ยโอ้โหสิงไม่มีแต่สิงหนีได้ไหมโอเคชิปเปอร์ตีช่วยไว้ก่อนนะแล้วตีมาเดโวเรียบร้อย แล้วเพอมาครับอ้าวชิปเปอร์ตรุย ลาดันบ้านอยู่นะครับ โดนลิงคอมโบคอมจอย ปาบตายเรียบร้อย รอดไหมโอ้โหเพอบิงไม้ผักเข้ามาครับแล้วตายนะฮะ report นี่ขอบคุณที่รายงานแล้วคุณได้การตรวจสอบแล้วโอ้โหเกมไม่ทันจบมึงรายงานแล้วเหรอ มึงรายงานไวจัง เกมไม่จบแม่งกดรายงานขนาดเล่นเลยให้มันจบก่อนดิ มาอย่างไงครับจังหวะนี้ ตีต่อเรียบร้อยเก็บฟินไม่ได้ฮะ
By the emerald power,
40ไปแล้วครับลิงว่าไงลิงโอ้โหเร็วนอมาว่ะ
I will serve you.
พี่ดอนเลยพี่ดอนตัวเดียวครับเจอปิดทางครับโอ้โห41ไปแล้วครับ Empath แล้วคอนให้เลยครับโอ้โห กดไป41ตัวครับ Empath ตานี้ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย